ลูกคนใดที่ทำกับพ่อแม่ สุดเลวแท้ชั่วช้าสิ้นลาสี ลูกด่าพ่อตีแม่ลูกกาลี ลูกไม่ดีทำพ่อแม่ช้ำน้ำตาลิน
ค้างแล้วแม่ แม่จ๋า แม่
น้ำค้างหวนคิดถึงผู้เป็นแม่ รีบกลับไปตายบ้านเกิดครับ ย้อนมาถึงเจ้าคราม หลังออกจากบ้านไป มันกินไม่ได้นอนไม่หลับ ห่วงแต่แม่ของมันครับ
ตั้งแต่ไอ้ครามถูกไล่ใจลอยคิดถึงแม่คลอย แม่รัก ชัย เฮหัน ฝันว่าฟันหัก เป็นห่วงแม่รักมากลาย ไอ้ครามวิตก อกเต้น กลัวแม่จะเป็นไรไป เป็นห่วงแม่กลับไปหาแม่ที่บ้าน ไปเยี่ยมแกหน่อย
ไอ้ขามฝันร้าย ฝันว่าฟันหัก เกรงว่าแม่คอยนั้นจะเป็นอะไร รีบรุดกลับไปบ้าน อีกด้านหนึ่งครับ
ป้าคอยใจเย็นๆนะเดี๋ยวพี่ขุนก็กลับมาป้าเนี่ยกินยุ่งกินยานอนให้ตรงเวลาด้วยรู้ไหม
คุณกลับมาหรือยัง
พี่ขุนยังไม่มาเลยจ้ะ
เอ็งไปดูสิเผื่อคุณมันกลับมาแล้ว
เอานะใจเย็นๆรอแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ขุนก็มา ป้าคอยไหวไหมเนี่ย
ค้าง ค้างลูก
พี่ขุน
คุณ
สวัสดีจ้ะแม่จ๋า
เอ็งกลับมาแล้วเหรอลูกไหนน้ำค้างล่ะน้ำค้างอยู่ไหนเอ็งช่วยน้ำค้างกลับมาได้หรือเปล่า
แม่ฟังฉันให้ดีนะแม่นะ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงมันแล้วอีกครั้งอะแม่
ทำไมลูก ทำไมนะลูก
มันสบายแล้วแม่
จริงเหรอ
ตอนนี้มันได้ผัวรวย
โอ้ย
มันมีเงินมันมีทองมันแต่งตัวดี แม่เชื่อฉันแม่ไม่ต้องเป็นห่วงมันแล้วแม่
ดีไงอย่างพระท่านว่า น้ำค้างน่ะมันเด็กมีบุญมาเกิดมันจะได้ดิบได้ดีแล้วก็จริงอย่างพระท่านว่าสาธุแล้วค้างมันถามหาแม่ไม่รู้ป่านนี้มันคงคิดถึงแม่มันแย่แล้วเพราะว่าไม่เคยห่างกันเลยแล้วนี่มันหายไปเนี่ยมันคงจะนอนไม่หลับกินไม่ได้เพราะว่ามันไม่เจอแม่เลยมันฝากอะไรมาถึงแม่ไม่รู้
ความจริงก็คือความจริงนะแม่ ฉันไปเจอมัน ฉันบอกให้มันกลับบ้านทุ่งลุยลาย มันบอกกับฉัน คนบ้านทุ่งลุยลายไม่เคยให้อะไรกับมัน แม่ให้มันแต่ความยากจน แต่ผัวของมันให้แต่ความร่ำรวย มันเอากระเป๋าตีหน้าฉันแล้วมันก็ฝากมาบอกว่ามันไม่มีพ่อแม่พี่น้อง มันเกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่ แล้วมันก็ไล่ฉันกลับบ้านมาจ้ะแม่
พี่ขุน พี่พูดอะไรเนี่ย
น้ำตาใหญ่คอยล่วงหล่น เมื่อได้ฟังความของเจ้าขุน ว่าน้ำค้างหาได้มีพ่อมีแม่ไหม
แม่จ๋า
ป้าคอยใจเย็นๆนะ
จริงเหรอพี่คุณ
มึงก็รู้ว่ากูรักอีค้างแค่ไหน
ไม่จริง ไม่จริง ไอ้ขุน ไอ้โกหก
ป้า
ไอ้ใส่ร้ายลูกข้า
แม่
ลูกข้าไม่ใช่คนแบบนั้น
ฉันจะโกหกแม่ทำไมแม่
ไอ้โกหกออกไป
ป้าใจเย็นๆก่อนจ้า
อย่ามาพูดใส่ร้ายลูกข้าอย่างนี้นะลูกข้าเขารักข้าน้ำค้างน่ะมันรักแม่
ใช่แม
มันรักแม่มาก
่ รู้แล้ว
มันเป็นไปไม่ได้ป่าเนี้ยมันคงจะห่วงแม่แล้ว
แม่
มันได้ดิบได้ดีอย่างเงี้ยเชื่อไหม
จ้ะ
เดี๋ยวมันจะต้องมารับแม่โอ้แล้วถ้ามันได้ผัวรวยมันก็ต้องขับรถแพงๆ
พี่ช่วยหน่อย
แม่
รถแพงๆมารับแม่ ไม่ต้องมาไอ้คน
แม่
มึงโกหกมึงเอาไป
ป้าคอย
ฉันไหว้ละแม่ฉันไม่ได้โกหกให้ฉันสาบานที่ไหนก็ได้แม่จ๋า
ยายคอยแก มันเป็นความจริงไง มัน
มึงอิจฉา มึงอิจฉาลูกกูไงมึงเห็นลูกกูสวยมึงเห็นลูกกูดีมึงเห็นลูกกูสบายใครๆก็อยากได้ลูกกูพอลูกกูได้ดิบได้ดีพวกมันก็ลบอิจฉาลูกกู
ป้า ไปกันใหญ่แล้วป้า
ยายคอย
นั่นไง รถเก๋งสีแดง
ตายแล้ว
เฮ้ย โอ้ย น้ำค้างมันโบกมือนั่นน่ะ
ป้า
แม่
มันยื่นหน้าออกมา
ไม่มีป้า
โบกมือ
ไหน
แม่อยู่นี่ลูก
ไหนวะ
ค้าง
พี่เห็นไหมวะ
แม่อยู่นี่ มารับแม่ใช่ไหมลูก
ไหน
ไม่มีป้า
แม่อยู่นี่อย่า
แม่
จะไปหาลูกกู
ยายคอย
ค้าง แม่อยู่นี่ลูก
ยายคอย
แม่
สิ้นลมหายใจ ไปต่อหน้าทุกคนครับ
แม่ แม่
พี่ แม่พี่
แม่ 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 แม่
ไอ้ครามใจแทบขาด เมื่อเห็นร่างที่ไร้วิญญาณของผู้เป็นแม่